สวัสดีครับ ท่านวิศวกรและผู้ที่ต้องบริหารโครงการทุกท่านนะครับ ผมมาแนะนำหลักสูตรนะครับ Microsoft Project Advanced นะครับในชื่อ Cost Planning and Control Using Microsoft Project นะครับหรือเรียกสั้นๆง่ายๆว่า Cost Control ในหลักสูตรนี้นะครับเราก็จะประยุกต์นะครับใช้ Microsoft Project เอามาวางแผนต้นทุนแยกประเภท นะครับวางแผนวัสดุ วางแผนแรงงาน วางแผนเครื่องจักร และวางแผน Subcontractor นะครับแล้วจะทำการควบคุมต้นทุนแยกประเภท ทำการวิเคราะห์ปัญหาของต้นทุนในรูปแบบต่างๆ ดังนั้นหากท่านสนใจในหลักสูตรนี้นะครับ ก็ลองสมัครนะครับ เรียนดูในหลักสูตรดังกล่าว ในหลักสูตรนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะมีทั้งเวิร์กช็อปทั้งหนังสือนะครับ ไฟล์นะครับตัวอย่างของแต่ละบท นะครับ ให้ท่านได้ฝึกนะครับในการทำเวิร์กช็อปในหลักสูตรดังกล่าวอย่างไรลองติดตามดูนะครับในหลักสูตรนี้